วันนี้ผมจะมาสอนลง skin Minecraft 0.11.0 กันนะครับ ขั้นแรกเข้า ไปที่ Play Store แล้วเขียนคำว่า skin Minecraft แล้วก็ กดค้นหา แล้วมันจะมีอันแรกขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ กดติดตั้ง พอกดติดตั้งเสร็จก็ เปิด พอเปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะให้มี เยอะ แยะ skin กดตรงนี้ครับ กดที่ RAND เนี่ย สมมติว่าผมจะเอา skin อันนี้นะครับ ก็กดไปที่ SAVE ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ อันแรก แล้วก็แค่นี้ครับ ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาสอนลง skin นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Minecraft 11.0 แล้วก็เข้าไปที่อันนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง แล้วจะเห็นรูปไก่นะใช่ไหมครับ ข้อนี้ครับ รูปไก่มาครับดูครับ ได้ครับ แล้วกดเข้าไปก่อน นี่ครับก็เป็นไก่เหมือนเดิม ก็เป็นไก่ครับ นี่ครับก็เป็นไก่ครับ ไก่ครับ ก็เดินได้ตามปกติครับ อันนี้คือตัวเต็มของ Minecraft 0.11.0 นะครับ ก็จบ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย